เตือนคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Lucky Neko นะครับผมจากค่าย สล็อตpg นะครับผมมาเป็นไงไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชมมาขอปรับ bet ก่อนนะครับผมมาเริ่มที่ bet ละสักเท่าไหร่ดีวะคุณผู้ชม โห bet มันมีถึงสี่ร้อยเลยแต่เราไม่เล่นหรอกเราเล่นแค่สี่สิบพอคุณผู้ชมไปครับผมเป็นห้าสิบ ไปก่อนหนึ่งทีโอ้โหทีแรกก็แตกเลยครับผมคุณผู้ชมโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ยเยดโด โอ้ คุณผู้ชม เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย คุณผู้ชม Lucky Neko เย็ดเคคุณผู้ชมงงมากครับผมกดห้าสิบครั้งเดียวนะครับผมเขาเรียกสูตรทีเผลอคุณผู้ชมได้มา หมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ โอ้โห เย็ดโดอะไรวะเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะผมคุณผู้ชมช็อตนี้แตกดีจะจัดเอ้ยคูณมาโอ้โหคูณหกมาครับผมโอ้โหสองร้อยสี่สิบเองเหรอโอ้โหเกือบได้ scatter นะคุณผู้ชมนะมาครับผมไปคูณสองมาอือหือสี่สิบห้าโอเคได้อยู่มาครับผมคูณสองไปอีกหกสิบครับผมมา เออคูณสองไปอีกสามสิบมา อุ้ย scatter หรือเปล่าคุณผู้ชม scatter หรือเปล่า scatter scatter มาแล้วผมเรียบร้อย มาผมสิบหมุนมาผมคุณผู้ชมสิบหมุนมาครับหมุนแรกว่าไงโอเคครับผมคูณสองไปเป็นห้านะผม โอเคครับมาแปดสิบห้าเป็นร้อยเจ็ดสิบคุณผู้ชมโอ้โหพัดไม่มาไม่เป็นไรครับไปต่อ Lucky Neko คูณสองไปมา แมวเหมียวแมวเหมียวแผงลิ้นหน่อยลูกแผงลิ้นหน่อยเฮ้ย free spin ไม่มาเลยคุณผู้ชม อะไรครับเนี่ยอะไรวะเนี่ย ยังนะยังนะนี่ไงมาแล้วคูณแปดโอ้โหหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบครับผมคุณผู้ชมโอ้โหพัดเกือบมา โอ้โหพัดเกือบเข้าอีกไม่ได้ด้วยไม่เป็นไรครับผมมาหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบโอเคไปต่อครับผมคุณผู้ชม เราทุนมา สามพัน กว่าๆนะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้เราได้กำไรมาทั้งหมด หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะกำไรตอนนี้นะอุ้ย Lucky Neko มาอีกแล้วคุณผู้ชมมา มาโอ้โหอะไรวะเนี่ยคูณมาแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัวแตกเลยคุณผู้ชมโอ้โหดูดิหมดแล้วคูณยี่สิบแต่ไม่ได้ตัวแตกครับผมโอ้โหน่าเสียดายจะจัดเลยคุณผู้ชมช็อตนี้ไม่เป็นไรครับผมได้มา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะผมก็ถือว่าใช้ได้นะ ไปต่อครับอย่างนี้ต้องต้องต้องไปต่อละจังหวะนี้ นี่ไงมาแล้วครับผมตัวคูณมาคูณสี่โอ้โหหนึ่งพันนะผมหมุนยังไงก็แตกครับตอนนี้มาคูณอีกหกมาดิวายมาเออพัดเต็มเต็มตีนดอกนี้ห้าพันสี่คุณผู้ชมโอ้โห รางวัลก้อนโตมาอีกแล้วครับผมรางวัลก้อนโตรัวๆครับผมสามไม้ติดนะคุณผู้ชมนะโอ้โหตอนนี้ผมเล่นอยู่ตอนประมาณ สองโมงห้าสิบนาทีนะคุณผู้ชมโอ้โหแตกแบบโหดจัดๆเลยนะผมบอกจริงโหดมากคุณผู้ชม โอ้โห หกพันเจ็ด อุ้ยได้มาสองหมื่นห้าพันคุณผู้ชมโอ้โห สุดจัดครับผม